สวัสดีฮะ วันนี้นะคะเราก็ไม่ได้มาลงคลิปนานมากแล้ว วันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนหาเพชรในเกมฟูมิโต้นะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบม channel นะคะ ถ้าเกิดใครอยากเป็นเพื่อนกับเรานะคะ นี่เลยเรามี อันนี้นะคะเรามี ID นะคะ ID เรานะคะเป็น 985885 นะคะจำง่ายๆเลยแค่ 985885 นะคะ ส่วนชื่อเรานะคะก็เป็นนมสดแล้วก็จุดแค่นี้นะ โอเค ต่อไปนะคะเราก็จะมาเล่นกันดีกว่า อันดับแรกนะคะให้ทุกคน พิมพ์ N ไอชื่ออันนี้นะคะ เป็นหมวดอันนี้เลยนะ ไปพิมพ์เลย นี่ชื่ออย่างนี้เลยนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าจะสอนทุกคนค่ะ คือเพิ่งไปตรวจโควิดมาแล้วทีนี้น้ำมูกมีน้ำมูกไหลอ่ะ คือน้ำมูกมันไหลอ่ะ มัน นี่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ทุกคนก็จะให้ทุกคนมาตรงนี้แล้วให้ทุกคนมากดนะคะ แล้วทุกคนก็อ่านเลยนะว่า ให้ทุกคนทำอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ทุกคนก็ไปทำเลยนะ เดี๋ยวเราจะ นี่เราถึงตรงไหนเอ่ยอ๋อเราถึงตรงนี้ไหนอะไรไหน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 ตรงไหนเอาตรงนี้ นี่นะคะเขาบอกว่า ลูกเจี๊ยบอ้อยถ่ายรูปให้เขานะ มา ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ ก็โพสลงฟีดไปเลยนะคะ เขาให้เราโพสด้วยนะ โพสเสร็จแล้วเขาไปลบก็ได้นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็กดรับเลยนะคะ เดี๋ยวเอาอันนี้ตรงนี้ก่อนดีกว่า โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ทุกคนกด เข้ามาในนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะให้เราเข้ามานะ ให้ไปหาพี่คนนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าอ๋อให้หาลูกโป่งวิเศษ อันดับแรกให้เรากดเข้าไปในที่กระเป๋าเป้แล้วก็ไอเทมนะคะ แล้วก็นี่เลย แล้วก็จะได้แล้ว ง่ายมากเลยนะคะ อันนี้นะคะเขาบอกว่าให้เราสวมชุดแล้วก็สวมไปเลยนะคะ แล้วก็กดออกแค่นี้ แล้วก็รับค่ะ ได้เพชรแบบฟรีๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ต่อไปคนนี้นะคะ เขาบอกว่าพิมพ์อะไรก็ได้นะคะ พิมพ์อะไรก็ได้นี่ พิมพ์ไป แล้วก็จะได้แล้วนะคะ นี่ เห็นไหมมันง่ายขนาดไหน มันง่ายมากเลยอะ ถ้าเกิดใครที่ไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถเมนได้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูใหม่นะ แล้วก็นี่ ให้เราคลิกเข้าไปในตัวเรานะคะ แล้วก็แก้ไขคำแนะนำนะคะ แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้เลยเนาะ เห็นไหม แล้วก็ได้แล้ว ง่ายมาก แล้วก็ออกไปเลยนะ นี่นะคะ ให้ทุกคน ไม่ เราก็กลับไปตรงเดิม นี่เห็นไหม มันก็จะวาร์ปมาตรงนี้ละ มันง่ายมากเลย มันง่ายง่ายง่าย คนนั้นอยู่ไหน อ๋อ นี่ไงคะ อันนี้นะคะ เราต้องให้เพื่อนสองคนเข้ามานะคะ ให้มากับเรานะคะ ให้มาด้วยกันนะคะ มันต้องจะเปิดได้นะ ให้เขามานี่ นี่ นี่ มาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวก่อน ทุกคน ตอนนี้ก็บอกเลยนะคะ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาถ่ายกับเขาเลย เห็นไหม มันง่ายมากๆ เลยอ่ะ แต่เราต้องมา ทุกคน แต่ว่าเราต้องมากับเพื่อนคนหนึ่งนะ ใช่ เราต้องมากับเพื่อนคนหนึ่งนะคะ เห็นไหม แล้วก็จะได้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะก็กดรับเลยนะ นี่เลย แล้วก็กดรับไปเลยนี่นะ แล้วก็รับ กดรับไปสิคะ รออะไรล่ะคะ กดรับ กดรับ กดรับเพชรไปก่อนนะ นี่รับหมดแล้ว แล้วก็ออกไปได้เลย แล้วก็เพชรมันก็จะอยู่ในเครื่องของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหม ตอนแรกนะ เพชรเรามันจะมีอยู่ 0 ทำไมวันนี้ไม่มีอยู่ 3 เห็นไหมคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ